อี พี นี้ อี พี หนีแม่เที่ยวนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
พี่หยกก็ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ใครเนี่ยพี่หยกเหรอ
พี่หยก วันนี้เป็นคุณแม่นะคะ เป็นส้มกับน้องคิมนะคะ เพราะว่าพี่หยก
ติดโควิดค่ะ
หยกติดโควิด
ก็ต้องมาทำหน้าที่แทนเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
อ่ะใช่ดิ ปกติต้องมีหนูด้วยอะลูก
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะ
วันนี้นะคะเราจะพาน้องคิมไปเที่ยวงานวัดจ้ะที่จังหวัดสุโขทัยเคยไหมเคยเที่ยวป่ะ
สุโขทัย ไปตอนเด็กแม่จะ ไปตอนเด็กยังจำความไม่ได้เลยด้วยซ้ำอ่ะไปกินเนี่ย ถั่วที่เป็นรูปควายอ่ะ
ถั่วที่เป็นรูปควาย
ใช่
ทุกคนงงว่ามันคือกระจับ
กระกระบือกระจับ
มันคือกระจับ
ใช่แล้ว
ต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่แม่คุ้นเคยเป็นอย่างดีเลย วัดนี้เป็นวัดที่แม่เที่ยวจะเริ่มโตเป็นสาววัยรุ่นเริ่มโตเป็นสาวก็จะเที่ยวกับยายนะแล้วก็พี่ชายทั้งหมดเลยลุงอย่างเงี้ยก็ไปเที่ยวด้วยกันเสน่ห์ของวัดนี้คือเวลาที่เราไปเที่ยวเนี่ยเราต้องออกเร็ว
สมัยวัยรุ่น
เพราะว่าเราไม่มีรถสมัยก่อนเนี่ยต้องมานั่งรถสองแถวค่ารถสองแถวประมาณหนึ่งหนึ่งบาทหรือห้าสิบตังค์อะไรที่แม่จำได้แล้วประมาณนี้นะแล้วก็ต้องเที่ยวยันเช้า
ลิเก
ดูลิเกดูหนังกลางแปลงเอองานวัดจะหนังกลางแปลงต้องมียันเช้าก็จะเป็นแบบว่าหนังห้าเรื่องก็จะเวียนฉายแบบนั้น
อ่าแล้วนี่เราก็อยู่ยันเช้าปะเนี่ย
ต้องเช้าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศแต่ว่าก่อนที่จะไปวันนี้เรามาแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อน
สำหรับผู้ร่วมทริปในวันนี้นะคะ มีอาไก่ค่ะ คุณยาย เพื่อนแม่นะคะอาเป็ด
คนขับรถครับ คนขับรถ
อ๋อโอเค
แล้วก็มีตากล้องคนใหม่ของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
เรา
เออก็ยาย
เอาพี่ดอมออกแล้ว
เฮ้ย อันนี้เป็นยายจ้า แม่คุณส้มนะคะ
เราถึงสุโขทัยแล้วค่ะทุกคน
เย
เรากำลังจะไปกินร้านนาซีกันอีกแล้วนะคะ
้
ดูกันดีกว่าว่าเราสั่งอะไรกินกันบ้างเพราะหิวมากๆง่วงด้วยกายหยาบนะตรงนี้คือกายหยาบ
ก็อยากให้ถ่ายเห็นโรงเรียนแม่เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลเมืองสวรรคโลกแต่เมื่อก่อนคือเป็นโรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลกนี่เขาขยายมาที่ตรงนี้เป็นที่วัดไงขยายมาเป็นโรงเรียนแล้วก็ตลาดที่เราจะไปเดินคือตรงนี้แล้วก็งานวัดที่เราจะไปเดินคืองานวัดหนองวงแต่สรุป
ปิดแล้วนะคะเรามาไม่ทัน
งานมาถึงมีถึงวันที่สิบเจ็ดแต่เรามากันวันที่สิบแปดซึ่งให้เขาเช็คแล้วก็เขาบอกว่างานถึงวันที่สิบแปดจ้าแต่พอเมื่อกี้ผ่านหน้าวัดมาเหงาเหงา
เงียบกิ๊บ
เหงาเหงา เราก็เลยว่าไปหาอะไรกินดีกว่ามาสวรรคโลกมาสุโขทัยต้องกินผัดไทยเดี๋ยวพาไปกินผัดไทยแล้วพาไปเดินสายแปดสายแปดจะมีของกินเยอะแยะเลย
เยอะมาก
ไปไปดูว่าคิมชอบอะไรบ้างมีนั่นด้วยที่คิมชอบ
ชอบกระเพาะไก่แล้วก็จะมีขนมปังอ่ะอร่อย่มาก
เอ อขนมปังปิ้งหนึ่งขนมปังปิ้งสองกระเพาะไก่
ใช่ กระเพาะไก่
สามเมี่ยง ร้านขนมปังเจ้าแรก ร้านเจ๊หวีขนมปังปิ้งโบราณค่ะป้าหวีขนมปังปิ้งโบราณเห็นไหมคะมาสายแปดจะต้องมาเดินแล้วก็ต้องมาแวะร้านนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวนี้คู่ละเจ็ดบาทเหรอคะ
โอ้โหเจ็ดบาทตั้งนานแล้วค่ะ
ก็ปกติซื้อแล้วไม่คิดตังค์ไงคะไม่รู้
เอาสามคู่เลยค่ะ
โอ้โหอ่ะเปิดเนด้วยเปิดตากล้องด้วยมันมีหน้าอะไรบ้างอ่ะ
ใช่
เป็นหลักเลยคือเนยน้ำตาลนมค่ะแล้วก็สองอย่างนี้แต่ส่วนแต่ส่วนมากที่เขาสั่งก็คือเนยน้ำตาลนมค่ะ
เนย เนยน้ำตาลนมและอันนี้คะที่เหลือนี่คือ
ค่ะ เนยดาใบเตยค่ะ
เอาขยะใบเตยที่ขายดีสุดก็คือเนยน้ำตาลนม
ตาลนมใช่ค่ะ
ฉะนั้นเราจะเอาไส้
ครีมมีไหม
มันไม่มี
หมูหยองใช่ปะหมูหยองแล้วพริกเผา
ถ้าใครมีโอกาสได้มาที่นี่ก็ลองมากินดูนะทุกคน
อร่อย
อร่อยกินตั้งแต่เด็ก
อร่อยพี่หวีนี่ขายหมดไหมวันนี้
หมดค่ะถ้าฝนไม่ตกนะคะ
ถ้าฝนไม่ตก สองสี่หกแปดสิบสองสี่ปกติแล้วยี่สิบแพ็คได้ไหม
สามสิบค่ะ
สามสิบสามสิบปอนด์ yes ปกติแล้วนะเอ่อร้านเขาอ่ะก็จะปิดช่วงเวลาประมาณสักสามทุ่มไหม
ค่ะค่ะ
สามทุ่มนะคะปกติสามทุ่มแต่ถ้าวันไหนแม่มาก็จะปิดเร็วเพราะเดี๋ยวต้องมานั่งดิ้งกัน
โอ้ยตายแล้ว
สั่งไว้ก่อนนะงั้นเดี๋ยวเรากลับมาเอาเนาะเนี่ยบรรยากาศตรงนี้เนาะค่ะสามคู่เจ๊บีเดี๋ยวมาเอาไปดูร้านที่สองที่คิมชอบสวัสดีค่ะจะบอกว่าใครมาสุโขทัยหรือสวรรคโลกจะต้องมากินผัดไทยร้านนี้ให้ได้นะผัดไทยหอย
ได้
เด็ด
ทอดอส่วน
มาก
อร่อยมาก คิมกินตั้งแต่แบบ
เด็กๆอ่ะ
แค่รู้แค่รู้ว่าเริ่มเคี้ยวเป็นอ่ะเออแค่เริ่มมาเคี้ยวเป็นอ่ะ อร่อย
อร่อย
อร่อยมากคือแม่พูดได้เลยว่าเป็นผัดไทยที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย
ใช่เพราะว่าไม่เคยกินของที่อื่นเลย
ใช่เขาไม่เคยที่อื่นเลย ผัดไทยสองห่อนะคะเดี๋ยวมาใส่จานค่ะ ไปเราไปเดินกันต่อแวะร้านนี้หน่อยแวะร้านนี้หน่อยแวะถามร้านนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจำได้ไหมว่าครั้งก่อนที่เรามาเรามาสั่งที่นี่คือร้าน
อาซีสายแปด
วันนั้นมากินอะไรอร่อย
ไส้ทอด
ไส้ทอดที่โคตรอร่อยหลังจากที่เราออก อี พี นั้นไปก็มีคนแบบ
มากินนะ
มากินแล้วก็คือแบบเปิดเปิดเขาเรียกเปิดโลกกว้างขึ้นเนาะคนสวรรคโลกบางทียังไม่รู้ว่าที่นี่มีไส้ทอดที่อร่อยขายแล้วก็มีอยู่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มมากินทุกวันเลยวันละสองจาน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 กินจนบอกว่าเมื่อไหร่จะเบื่อแล้วตอนนี้คือเริ่มซาแล้วเราก็เริ่มสตาร์ทใหม่ว่าน่ะกลับมากินอีกแล้ว
โลก ใช่กินกันอยู่แล้วด้วย มากินกันอีก
วันนี้มีใช่ไหมไส้ทอดอาซี มีเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ไส้ทอดเหมือนเดิมว่ายังอร่อยเหมือนเดิมไหมนะ ไปอีกหนึ่งร้านตรงนู้นมีร้านได้แล้วนะคะผัดไทยหน้าตาดีมากเลยไม่ต้องปรุงเลยเลยก็อร่อยแล้วนะใส่ไส้ทอดยางบีบมะนาวอย่างเดียวอ่ะอร่อยแล้ว
อยู่เลย นี่เนบอกเนไม่เคยกินไส้ไส้ทอดมาก่อน ยืนยันอีกเสียง
อร่อยมากเลยนี่
หัวคนปลาค่ะค่ะ
คนไม่เคยกินก็จะรู้สึกแบบมันหวานหวานมีน้ำอ่ะจุยๆหน่อย
ขอเพิ่มผัดไทยสองทั้งหมดไปสามจานโอเคทุกคนมันอร่อยมาก นี่ขนาดนั่งกินข้าวนะกับปลาดุกย่างเนี่ยกินปลาดุกไปนิดเดียว
กินข้าวกัน
ปลาดุก
ไม่เคยกินที่เป็น
น้ำปลาหวานเห็นไหมจ้าน้ำปลาหวานอ่าแล้วก็สะเดว สะเดวแห้ว <laughs> สะเดาแล้วก็ไส้ทอดไส้ทอดจะหมดแล้วเหลือแค่นี้ได้มาแล้วนะจ๊ะ นี่ ผัดไทย เสน่ห์ของผัดไทยร้านนี้ทุกคนรู้หรือเปล่า แปลกกว่าที่อื่นเขาจะใส่ หนังหมูค่ะที่แดงๆอย่างเงี้ย ที่แดงๆเนี้ยคือหนังหมูแล้วเขาก็จะใส่ซอสน้ำแดงซอสหมูแดงอ่ะ เนี่ย แล้วถ้าใครจะกินกุ้งสดก็สามารถใส่กุ้งสดได้มานี่เรื่องอ้วนเอาไว้ทีหลังเลยค่ะต้องกินก่อนอร่อยเวอร์ บีบมะนาวหน่อยนึงค่ะใส่พริกป่นไปแล้วบีบมะนาวหน่อยนึง
อยากชวนทุกคนนะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาสุโขทัยหรือว่า สวรรคโลกอ่ะ ก็อยากให้มาแวะที่ซอยนี้ เพราะว่ามันเป็นแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลย มากันเยอะๆนะคะ มาตามรอยคิมกับแม่ก็ได้ว่าปกติแม่กับคิมมากินอะไรกันบ้างที่นี่ ไปจ่ายเงินขนมค่าขนมปังค่ะ
ฟังค่ะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
เนี่ยค่ะปัญหาคือเราถึงไม่รู้ราคาไงคะ เราต้องจ่ายค่ะของซื้อของขายค่ะ
ไม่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 
ไม่เอาเจ้าหมีไม่เอา เก็บบ้างโถไม่เก็บเลยอ่ะ โอ้ไม่รู้ว่าถ้าไม่เก็บนี้ก็จะได้เอาเหมา
ขอบคุณมาก โอ้โหไม่เอาแค่สามคู่เลยเนี่ย
เออ ขอบคุณค่ะ ขายดีๆนะคะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นกับข้าวนะกับข้าวแล้วกับข้าวก็ไม่แพงหรอกยี่สิบสามสิบบาท ก็เป็นร้านไก่ทอดแหนมทอด โหลูกใหญ่มากอ่ะอันนี้เพิ่งมาขายใหม่เหรอคะ
ครับผมมาได้
มาได้
ตั้งแต่งานงิ้วครับ
สามเดือนแล้วค่ะอืม ชุดละกี่บาทเลย ชุดละห้าสิบบาทค่ะ
ชุดละห้าสิบบาทครับ
โอเคเอาหนึ่งชุด ค่ะแยกน้ำยำไปเลยไหมคะ
ยำไปเลยหรือว่าแยกครับ
ยำเลยโอเคเดี๋ยวมาเอา
อิ่มแล้วอะสิ ตอนนี้ดูอะไรก็อิ่มไปหมดแล้วอะ
ใช่อ่ะ
ในนี้ทั้งซอยก็จะเป็นของกินหลักๆอะทุกคนย้อนคลิปไปดูก็ได้
เสียดายไม่มีกระเพาะไก่
อืมใช่
ไม่มีกระเพาะไก่
กระเพาะไก่อร่อย
ปกติเรามาเนี่ยกระเพาะไก่ได้ได้เงินเราหลายร้อยมากน่ากินไหม
ค่ะ
ถั่วทอด
หายากแบบนี้ในกรุงเทพ
ถุงเท่าไหร่คะ ยี่สิบบาท อ่ะอันไหนหวานคะ
อันนี้หวานค่ะ
หวานหนึ่งขอบคุณค่ะป้า นี่ร้านนี้ที่แม่บอก เห็นป่ะถุงเท่าไหร่แล้วคะขนม
สิบห้าบาทครับผม
แม่กินตั้งแต่สามบาทแล้วก็ห้าบาทแล้วก็มาสิบบาทตอนนี้คือสิบห้าบาทแล้ว
ครับผม
ขอเป็นฟัก
ครับผม
กล้วย
ครับ
แล้วก็สลิด ถ้าตาอยู่ตรงข้ามบ้านเรา
หน้า
ตรงข้ามบ้านเลย
ไม่ใช่เพราะมันรุ่นเดียวกันนะตอนนั้นไอ้ส้มมันยังเด็กอยู่นะ
ตรงข้าม
เราก็รู้คิดเอ๊ะพอ
ไอ้บอกนี่คืออยู่ตรงข้ามบ้านแม่บ้านเราเลย แล้วเมื่อก่อนเนี้ยเวลาที่ไม่มีโทรศัพท์ใช่ไหมแม่จะโทรศัพท์มาบ้านน้าตาน้าตาก็จะไปเรียกแม่ ยายก็จะไปรับ เคยมีแบบว่าตอนที่แบบว่าบ้านยังมุงสังกะสีอยู่อะแม่ก็จะให้ไปเชื่อข้าวอะข้าวสารอะเอาข้าวสารมาก่อนนะอะไรเนี่ยน่ารักมาก
หลายทอด เออ
ใช่บ้านเขาแบบน่ารักทั้งบ้านเลย
ให้ข้าวแม่มาก่อน
อันนี้ก็เป็นของกินหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันลูกไปอย่ากลัวอ้วนนะพอมาแล้วมันต้องกินไง แม่กินเยอะนะวันนี้เนาะ
กินเยอะด้วย
เออแม่กินเยอะอ่ะ เพราะมันอร่อย ทุกคนดู สังขยาฟักทอง ไม่ค่อยมีนะกรุงเทพอ่ะถูกไหมหม้อแกงไข่ขนุนนั้นไซก็มาฝอยทองก็มีลูกชุบก็มาเอ้ยไม่ใช่ อันนี้ทองทองหยิบ อันนี้ทองหยิบเว้ยอันนี้หยิบ <laughs> ข้าวเหนียวแดงข้าวเหนียวแก้วเคยกินป่ะคนที่ชอบกินข้าวเหนียวเช่นคิมอ่ะคิมจะต้องชอบมันอร่อย ร้านเจ๊อ้อยนะคะพอเข้ามาปุ๊บเข้าตลาดน้ำพุอยู่ซ้ายมือเลย อร่อยจริงจ้ะ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมกันแล้ว ส่วนแม่ก็ไปปาร์ตี้อยู่บ้านยายนะคะ เด็กๆก็กลับมานอนกันที่โรงแรมสวรรค์บุรีบูติกกันแล้ว เดี๋ยวก็เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ บาย ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ